สวัสดีครับวันนี้ เป็นวัน ของการสมัครผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ ในช่างกำลังจะไป ลงลงสมัคร ลงสมัครเอาเบอร์ เอาเบอร์นะครับวันนี้ มา เรามาดูกันนะว่าการขั้นตอนการสมัครเป็นไงบ้าง ครับตอนนี้เราก็มาถึงคนใช้แล้ว เดี๋ยวเราก็แวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับนี่ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป อ่ารูปสองนิ้วก่อน ป่ะเข้าร้านไปเลย เนี่ยได้รูปแล้ว ป่ะ ตอนนี้ช่างได้รูปแล้ว เดี๋ยวช่างจะไป ขอใบรับรองแพทย์ต่ออ่าเดี๋ยวเราเข้าตลาดกันครับ เข้าตลาดแป๊บหนึ่ง ขับรถปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก มาเข้าตลาดแล้ว นี่เราจะถึง หาหมอก่อนแป๊บหนึ่งเอ๊หมอเปิดไหม หมอเปิดไหมโอเคครับหมอเปิดครับมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขอใบรับรองแพทย์ครับผม ครับ
ค่ะเดี๋ยวนั่งรอสักครู่
โอเคครับ อืม ตรวจโรคเรียบร้อยแล้วครับ ชั่งน้ำหนักวัดความดัน นี่ครับป่ะ ก็ได้ใบรับรองแพทย์เรียบร้อยแล้ว โอเคครบแล้ว รูปเอาไว้ไหนรูปนี่แล้วก็ รูป เดี๋ยวเราจะไปอำเภอต่อนะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอแล้วครับผม ไป ไปลุยกัน โอ้ ไปทางไหนเนาะ ผมก็ไม่รู้มั้ย เดี๋ยวไปดูว่าสมัครที่ไหนเดี๋ยวเราไป ถามเขาก่อน ว่าเขาสมัครที่ไหน เดี๋ยวเราไปถามคุณนายกัน ไปถามเจ๊เรา ไม่รู้ครับ
คุณค่ะเออ
พี่น้องน้อยมันไม่มันไม่มีพี่น้อง แต่ว่าสมัครเยอะดีมันแพ้มันไม่เสียใจชนะคนเดียวเสียใจดิ
ไม่สมัคร
แพ้ทั้งสามคน
จ้า
ขอบคุณครับปอครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงสามสิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ
ค่ะแต่พี่เขาบอกว่าปลัดบอกว่ารูปได้
ตอนนี้เสร็จแล้ว
ใช้รูปนี้ก็ได้แต่ต้องใช้อันนี้ตัวจริง
เราจะไปที่ อะไรนะ ต่อไปเราจะเป็น สถานีตำรวจครับไป ไปเช็คประวัติอาชญากรรมกัน ครับผม ตอนนี้เราก็เอาหนังสือมายื่นที่ สถานีตำรวจภูธรประโคนชัย เป็น ที่สุดท้ายนะครับที่สุดท้ายเป็นที่สุดท้าย ตอนนี้ นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหา หมวดเลยแล้วกัน โอ้ตอนนี้ โรงพักก็กำลังทำสี เนี่ยเราก็นั่งรอพิมพ์ลายนิ้วมือก่อนนะครับ แม่ เรามาอยู่ตรงหน้า โรงพักโอ้โห เราได้ทับลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้ว ป่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปอำเภอต่อ ออกจากโรงพักก่อนแป๊บหนึ่ง แม่เข้าโรงพักแล้วมันวิววิวยังไงก็ไม่รู้ อาการสั่นๆ ไปครับไปส่งเอกสารที่อำเภอต่อ ไปโอเค let's go แต่ยังไงก็อย่าลืมเบอร์สี่นะครับผม ครับผมภารกิจวันนี้ สารไปเรียบร้อย ส่งเอกสารเราก็ กลับบ้านเราครับทีนี้ และเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ เบอร์ของผม เบอร์สี่ครับผม อย่าลืมนะครับเบอร์สี่ อยากสี่โทรมา <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ